สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนการเล่นโยชิโนริการอัพพรสวรรค์แล้วก็ศักยภาพคร่าวๆนะครับ เอาเรื่องพรสวรรค์ก่อนเลย พรสวรรค์จะมี speed shoot ประกบ แล้วก็ถอยหลัง อันนี้จะเกี่ยวกับ ulti เก็บเกรด ulti แล้วก็ ulti อธิบาย skill ก่อน
やるぞ。
โยชิโนริ skill ultimate จะเป็น skill นี้เลย ยิงสามแต้ม ถ้าโล่งๆ ผมว่าลงอยู่ละ ใครๆก็มี rune rune ไม่ต้องเยอะก็ได้ ยังไงก็ลง โล่งๆ แต่ว่า skill นี้มีโอกาสไม่ลง ถ้าโดนรบกวน แล้วก็สปิล skill วิ่ง skill นี้ก็เป็น skill วิ่งเร็วกว่าตัวอื่น จะได้วิ่งไปประกบ วิ่งไปอะไร วิ่งหาที่ยิง อันนี้เป็นท่า shoot เป็นท่า shoot set ของโยชิโนริ แล้วก็ท่าประกบ ท่า step back อันนี้เป็นท่าคำนวณ ulti
やるぞ。
เกรด ulti เพิ่มเกรด ulti อัพพรสวรรค์ก็เป็นโยชิโนริเป็นตัวที่ใช้พรสวรรค์ค่อนข้างเยอะมากๆ ผมก็จะแนะนำแบบพยายามให้ใช้งบน้อยที่สุดแล้วก็ได้เล่นมากที่สุด skill แรก อันนี้ผมว่าไว้ทีหลังก็ได้เพราะว่ามันแค่วิ่งตรงไปเร็วขึ้น แต่ว่าดีต่อการประกบ เก็บไว้ทีหลังได้ก่อน ถ้างบน้อย แล้วก็พวกนี้เป็นบัตรฟ้าอัพไปเถอะครับ มันวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ได้ลด
やるぞ。
cooldown ตรงนี้ด้วย ถ้าโดน steal อันนี้ก็วิ่งเร็วได้อีก ก็อัพเถอะครับ ท่านี้ต้องมี ท่าตั้งแต่ท่าตรงนี้ ถึงท่าตรงนี้ต้องมี ท่านี้เป็นท่าที่ทำให้ชุดกำหนดจุดเรากดอยู่เส้นสามแต้มได้ นอกเส้นสามแต้มได้ ท่านี้ก็จำเป็นไว้เล่นกับสกรีน เป็นท่าที่ต้องได้บอลครั้งแรก อย่าเพิ่งเดิน แล้วก็กดชุดกำหนดจุด แล้วกดเลี้ยงปุ่มบนเนี้ยเร็วๆ ไปทางทิศที่กำหนด ใช้เล่นกับสกรีน ท่านี้ก็เล่นกับสกรีนดีมาก เป็นท่าที่ชูตเร็ว ชูตกำหนดจุด กดดิฟ ปุ่มบน แล้วก็กดชูต มันเอาไว้หลีกตัวประกบตอนสกรีน แล้วก็เป็นท่าที่ชูตเร็ว ถ้าเราไม่อัพท่านี้เราจะชูตช้ามาก ส่วนท่านี้ไม่จำเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้โดนประกบง่ายมาก แต่มันเป็นทางผ่านต้องอัพ อัพให้ถึงท่านี้เลยครับ ส่งบอลกำหนดจุด เป็นท่าที่หลอกส่ง ก็คือถ้าเราชูตไม่ได้ เราก็กดท่านี้แล้วส่ง แล้วอัพตรงนี้ด้วยครับ มันจะได้ลดอัตราการถูกตัดบอล แล้วก็ส่งให้เพื่อนยิงแม่นขึ้น มันเป็นบัตรฟ้า อัพไปเถอะครับ ของดี ส่วนตัวผมว่าประกบควรมีทั้งหมด เพราะว่าต้องอัพถึงตรงนี้จะได้รบกวนรุนแรง ตรงนี้ก็จะได้วิ่งเร็วตอนประกบได้ จะได้วิ่งตอนประกบทันได้ง่ายๆ ประกบจิน ประกบมิตสึอิได้เลยท่านี้ ส่วนท่า step back อันนี้เป็นท่าที่ถอยหลัง เป็นทางผ่านอยู่แล้ว แล้วก็ถอยหลังไกลขึ้น อันนี้เป็นท่าเลี้ยง แล้วก็เลี้ยงไปด้านหลัง แล้วก็ชูตเร็ว เอาไว้เล่นกับสกรีนเหมือนกัน เป็นท่าที่ใช้กับสกรีนได้ดีมาก แล้วก็เป็นท่าที่เอาไว้เล่นโซโล่ก็ได้อยู่ เป็นท่าที่จำเป็นเหมือนกัน อันนี้ก็ได้ชูตกลาง ได้ระยะใช้ อันนี้ใช้นอกเส้นสามแต้มได้ ต้องอัพครับ ต้องอัพ ส่วนตัวนี้ผมว่า อันที่เป็นบัตรฟ้าอัพไปเลยครับ แล้วตรงนี้มันจะเป็นบัตรพรสวรรค์ของมัน ตรงนี้บัตรฟ้า ตรงนี้ด้วย ถ้าเป็นไปได้ควรมีให้หมดเลย ถ้างบน้อยเอาถึงแค่ตรงนี้ก็พอครับ สามอันนี้ แต่ถ้าพอผมว่าควรมีให้หมดเลย เพราะว่า ulti มันจะมาไวมากๆ เราสามารถเล่นได้ถึง สี่ถึงห้า ครั้งต่อหนึ่งเกมเลย ส่วน ulti ก็จะเป็นระยะใช้ ตรงนี้ควรอัพครับ มันกระโดดไกลขึ้น เล่นกับสกรีนได้ดีมากขึ้น แล้วก็ได้หลักอัตราหลอกล่อด้วย ใช้กับราชารับบอลได้อีก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของอัตราหลอกล่อ ไม่รวมค่าคุมเกม พลังงาน skill อันนี้อัพอยู่แล้ว แล้วก็ผมว่างบน้อย แล้วแต่เลยว่าจะอัพถึงตรงนี้ หรือว่าจะอัพต่อ เอาแค่ตรงนี้ ไม่เอาตรงนี้ เพราะว่าสามอันก็เหลือเฟือแล้ว เก็บสามอัน แล้วก็อัตราการรบกวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากๆเลย
やるぞ。
แล้วก็ส่วนศักยภาพนะ ผมใช้ประมาณนี้เลย shooting guard สุดนิ่ง คุมเกม สามแต้ม เทคนิค สามแต้ม สามแต้มกับการรบกวน ความตั้งใจสู้ การรบกวน อัตรารบกวน แล้วได้พลังงานสะสมมาด้วย stat ก็จะประมาณนี้ คุณลักษณะผมจะใส่เป็นราชารับบอล ไว้ตอนโซโล่หรือตอนเล่นกับสกรีนก็ได้ เวลาพวกไม่โดนสกรีน แต่เราโดนติดอัตราหลอกล่อเนี่ย ถือว่าเราได้ประโยชน์มากๆ แล้วก็สองนี้เป็น basic ของตัวสามแต้มอยู่แล้ว ต้องมี ส่วน trick การเล่นก็จะเป็น
やるぞ。
เดี๋ยวสอนคร่าวๆแบบเล่นกับสกรีน ให้ดูก่อน อย่างง่ายนะครับ ก็คือปกติเราเล่นโยชิโนริเราจะอยู่สามแต้มอยู่แล้วเส้นสามแต้มรอเพื่อนส่งเลยไม่ก็ไปรับบอลใกล้ๆเพื่อนแล้วส่งให้เพื่อนแล้วให้เพื่อนส่งกลับ
ナイスパスだ。
สมมุติเราอยู่ตรงเนี้ยเรายังไม่ได้ถือบอลครั้งแรกเราจะชูตกำหนดจุดแล้ว dash ไปไม่ได้
ナイスパスだ。
เราก็ต้องส่งไปส่งมาให้เพื่อนก่อน
ナイスパスだ。
พอเราถึงจุดปุ๊บ รอเพื่อนมาสกรีนตรงนี้ ถ้าเราอยู่ตรงนี้เพื่อนควรสกรีนตรงนี้ไม่ก็ตรงนี้สกรีนด้านหน้าเราก็ได้ แล้วเราก็กดท่า ชูตกำหนดจุด ท่าเนี้ย แล้วก็ท่า step back
海南が勝つ。
อุ้ยกดผิด
バッチシー。
แล้วก็ท่า step back ปุ่มตรงท่า step back มันจะเปลี่ยนเป็น ท่าเลี้ยงไปด้านซ้ายขวาแล้วแต่เรากด อยู่ที่ controller ด้วย
ナイスパスだ。
วิธีเล่นกับสกรีนก็ตัวสกรีนควรจะอยู่แถวแถวรอบตัวเรา ซ้ายขวาหน้า เราจะยืนอยู่ พอเพื่อนมาสกรีนปุ๊บ เราดูตัวประกบก่อน ถ้ามีตัวประกบคนเดียวเราจะเล่นง่ายมากๆเพราะว่าตัวประกบจะอยู่ประมาณด้านหน้าเรา ประมาณตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แต่เพื่อนสกรีนอยู่ เราก็ไปหาเพื่อนสกรีน สมมุติตัวประกบอยู่ด้านซ้ายตัวสกรีนอยู่ด้านขวาตรงนี้ตัวประกบอยู่ตรงนี้ เราก็ กดชุดกำหนดจุดกดไป แล้วกดท่า jump shoot ทางขวา
ナイスパスだ。
ท่านี้เลย แล้วตัวที่ประกบเราถ้ามีแค่ตัวเดียวจะโดนสกรีนแน่ๆ เพราะว่าถ้าเพื่อนสกรีนเป็น โดนสกรีนแล้วเรายิงได้เลยเราได้สามแต้มง่ายๆเลย
ナイスパスだ。
ต่อไป เล่นกับสกรีนอีกวิธีหนึ่งก็จะเป็นให้เพื่อนสกรีน
ナイスパスだ。
ตรงเนี้ยประมาณแถวๆเกือบเส้นสามแต้มยืนประมาณแถวเนี้ยครับ เราก็จะอยู่ตรงเนี้ย ถ้าฝั่งนู้นอยู่ด้านหน้าเราหมดเลย เรากด step back ให้เพื่อนสกรีนแล้วเราก็เล่นท่านี้เลย แล้วตัวประกบที่เดินตามมามันจะติดสกรีนก่อนมาถึงเรา เป็นวิธีเล่นง่ายๆของโยชิโนริ แต่ถ้าเราไม่มีสกรีนเราก็เล่นท่าพวกนี้ปกติก็ได้เผื่อได้อัตราหลอกล่อ
ナイスパスだ。
ถ้ามันหลอกล่อติดเราก็ชูตเลยถ้าไม่ได้เราก็แค่ส่งแค่นั้นเอง แบบ
ナイスパスだ。
มันมีตัวประกบผมอยู่ด้านหน้าผมก็แค่ ถ้าไม่ได้ก็ส่ง
ナイスパスだ。
ถ้าได้ก็ชูต ดูวงรบกวนดีๆมันจะประมาณตรงนี้ แล้วก็ไม่ได้ก็ส่ง
ナイスパスだ。
เล่นกับสกรีนเหมือนกันอย่าเพิ่งรีบใจร้อน ถ้าฝั่งนู้นตัวประกบมาไม่ถึงตรงเนี้ย เราชูตได้เลย เราชูตท่านี้ได้เลย แต่ว่า ถ้าเราไม่ชัวร์ ว่าเราจะได้หรือเปล่า
ナイスパスだ。
ก็เพื่อนสกรีนไม่ก็ไม่สกรีนเรากดตรงนี้กดมาทางซ้ายขวาก็ได้นะ เราก็
ナイスパスだ。
กดชูตกำหนดจุดส่งให้เพื่อนได้
ナイスパスだ。
ถ้าฝั่งนู้นมาประกบทัน บางทีตัวประกบเห็นเราไม่ชูตเขาจะเดินออกไปเลยก็ได้ แล้วเราก็กดชูตแซงหน้ามันไปเลย เราจะได้พื้นที่โล่งถ้ามันเดินออก ประมาณนี้ทริคง่ายๆของโยชิโนรินะครับ ก็เป็นการแนะนำคลิปแรกนะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ไว้เจอกัน